สวัสดีค่ะทุกคนนะคะ วันนี้นะคะมีรถหลักหมื่นนะคะ ราคาเบาๆมานำเสนอนะจ๊ะ กับคันนี้เลยค่ะ กระบะ 4 ประตูนะคะMazda Fighter นะจ๊ะใครที่กำลังมองหารถไว้ใช้งานราคาเบาๆนะคะ บอกเลยคันนี้ตอบโจทย์ได้เลยนะ คันนี้พร้อมใช้ได้เลยค่ะ เครื่องดีเกียร์ดีแอร์เย็นมากๆเลยนะคะ ทุกคนนะ ใครที่หาใช้งานเข้าไร่เข้าสวนนะคะขนของจิปาถะใด ๆ ก็แล้วแต่นะคะ คันนี้ตอบโจทย์ได้เลย เพราะว่าราคาไม่แพงด้วย ขายตามสภาพค่ะ รถก็มี บุบแบบนี้นะ ตามแบบนี้เลยนะคะ เอกสารเล่มพร้อมโอนได้เลยนะคะ แบบนี้ค่ะ แต่ว่าไม่มีชนหนักแน่นอนนะคะ มีริ้วรอยตามใช้งานจากเจ้าของเก่ามาแบบนี้จ้ะทุกคน คันนี้เป็น Mazda Fighter เครื่อง 2005 ค่ะนะคะ เกียร์ธรรมดานะคะ 4 ประตู แบบนี้นะ นี่ค่ะให้ดูนะ กันชนหน้าก็จะเป็นรอยถลอกแบบนี้นะคะ แต่รับประกันว่าคานหน้าสวยเดิมเดี๋ยวเราให้ดูนะไปชมภายในกันจ้ะ ภายในจ้าเป็นกระจกมือหมุนนะ นี่กระจกเซ็นทรัลล็อกค่ะ เบาะสวยมากนะคะ ภายในสวยมากนะ เบาะสะอาดไม่ขาดไม่ย่นค่ะทุกคน เครื่องดี เกียร์ดีขับดีเลยอะ่ะ เดี๋ยวไปดูไมล์กันจ้ะ คันนี้ไมล์เดิมไมล์แท้นะคะ อยู่ที่ 124,696 โลเท่านั้นค่ะทุกคนวิ่งน้อยนะ นี่ดูได้เลยภายในสวยจริงๆ นี่ค่ะ ภายในนะ สวยๆแบบนี้เลยนะคะ ใครหาอยู่นะคะ มาดูได้เลยนะคะ คันนี้ขายราคา แค่ 75,000 บาทเท่านั้นนะคะ ภาษีขาด 1 ปีจ้ะทุกคน นี่ใครหาใช้งานนะ บอกได้เลยว่าคันนี้ตอบโจทย์ได้เลยจ้ะประหยัดน้ำมันด้วยเพราะว่าเราทดลองขับมาแล้วนะ ประมาณ 1 อาทิตย์โหน้ำมันแบบว่าไม่กินเลยนะคะสำหรับตัว กระบะ Mazda Fighter เครื่อง 2.5 ตัวนี้จ้ะ มาจ้าพาดูห้องเครื่องสวยๆกันนะคะ แบบนี้เลยแบบนี้เลยนะ แบบนี้เลยนะเนี่ยสวยๆเนียนๆเลยนะคะคานหน้านะ ไม่มีชนแน่นอนนะจ๊ะ แบบนี้เลยค่ะใครหาอยู่นะ ราคาเบาๆค่ะ คันนี้พร้อมใช้ได้เลยนะทุกคนนะ แบบนี้เลยนี่ สวยๆเดิมๆบางๆนะ ใครหาอยู่มาดูได้เลยนะ ราคาเบาด้วยค่ะ แค่ 75,000 บาทเท่านั้นนะคะ ค่ะ ถ้าหาอยู่มาดูได้เลยนะคะ กับเจ้าคันนี้นะคะ Mazda Fighter นะคะ ปี 04 ค่ะ เครื่อง 2,500 นะคะ ราคา 75,000 บาทเท่านั้นนะคะ ทุกคนพร้อมใช้ได้เลยนะ ขายตามสภาพจ้า สวยๆ แบบนี้เลยนะคะ พร้อมมากๆ มาเลย โอเคค่ะ บ๊ายบายค่ะ พบกันนะคะ ที่ติ๊กรถบ้านสวยจ้า บอกเลยสวยคุ้มถูกดี บ๊ายบาย